เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ 72,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ Toyota Corolla ครับปี 2008 สวยใสพร้อมใช้งานได้เลยเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยครับ สีสันสวยงามครับเครื่องดีเกียร์ดี วิ่งใช้งานได้ปกติเลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนปกติไม่มีปัญหาครับ นะครับถูกๆเพียง 72,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ถูกคุ้มมากๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วย วันนี้เราก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ไม่ใช่รถบ้านครับถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเกือบ 200,000 นะครับไม่ได้ราคานี้แน่นอน คันนี้ราคาเพียง 72,000 บาทเท่านั้นครับขายเงินสดนะครับไม่มีแบบผ่อนครับ สีก็ทำให้ใหม่ครับเป็นสีขาวมุกเบาะก็หุ้มให้ใหม่เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีปีหน้านู่นเลยครับพฤษภาปีหน้า ใช้เบนซิน 91 95 นะครับ 72,000 บาทเท่านั้นครับ สวยๆไปขี่กันหล่อๆได้เลยนะครับสุดคุ้มขี่ทางไกลกันได้สบาย ภาษีปีหน้านู่นเลยภายในครับยังสวย กว้างขวางนั่งสบายเลยทีเดียวครับรุ่นนี้ เบาะหนังหุ้มให้ใหม่ครับสวยๆหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ครับไม่มีแตกหักไม่ชำรุดทรุดโทรม นี่ครับครบสมบูรณ์ราคาไม่แพงด้วย 72,000 บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่กลับบ้านต่างจังหวัดไปขี่เที่ยวกันหล่อๆเลยครับ ตะเข็บซ้ายขวานะครับไม่มีชนหนักครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นะครับเบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ